สวัสดีผู้เล่นชาว Ragnarok ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กันในเกม The Ragnarok และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเอง เติมผ่านเว็บไซต์ ผ่าน ไลน์ ผ่าน Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ และหากใครอยากดูข้อมูล Google Sheet The Ragnarok นะครับ ก็สามารถสมัคร member กับช่อง Ginger ได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นข้อมูล monster ในแผนที่ต่างๆ ข้อมูลการแล้วก็ข้อมูลสกิลของแต่ละอาชีพ ถ้าอยากดูง่ายๆก็สามารถสมัคร member กับช่อง Ginger เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้พามาชมแนวทางการเล่นของ Blacksmith สาย Mammonite กันนะครับ ซึ่งข้อมูลในคลิปนี้จะมาจากเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันผสมกับเซิร์ฟเกาหลีที่ได้ closed beta ไปนะครับ โดย Blacksmith สาย Mammonite จะมีสกิล damage ที่ค่อนข้างแรง แล้วก็มีสกิลเสริมตอนเป็น BS ที่จะเพิ่ม damage Mammonite ได้เพิ่มขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อาวุธที่นำของ Blacksmith จะมีทั้งหมด สาม แบบก็คือขวานมือเดียว ขวาน สอง มือ แล้วก็กระบองนะครับ สาเหตุที่ BS เวอร์ชันนี้ต้องสนใจอาวุธก็เนื่องจากว่าสกิลของ BS เนี่ยไม่มี Weapon Perfection นะครับ ซึ่งเป็นสกิลที่เอาไว้ตีทุกขนาดเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นในส่วนของอาวุธนะครับ ตัว Blacksmith เนี่ยจะต้องใช้อาวุธ สอง แบบก็คือตัวของกระบองเอาไว้ฟาร์ม monster ขนาดกลาง แล้วก็ใช้ขวานสองมือเอาไว้ฟาร์ม monster ขนาดใหญ่นะครับ ตัวกระบองเป็นอาวุธมือเดียวนะครับ ส่วนขวานเป็นขวานสองมือ ซึ่งขวานจะมีพลังโจมตีที่สูงกว่า แต่เวลาที่ขวานไปฟาร์ม monster ขนาดกลางเนี่ยมันโดนหักจากเปอร์เซ็นต์ขนาดนะครับทำให้ damage เนี่ยจะเบากว่ากระบอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการใช้กระบองตี monster ขนาดกลางเนี่ย damage จะสูงกว่าการใช้ขวานสองมือ แม้ว่าขวานสองมือเนี่ยจะมีพลังโจมตีที่สูงกว่าก็ตามนะครับ ผมมา test กับ monster งูเขียวซึ่งเป็น monster ขนาดกลางนะครับ damage เฉลี่ยของกระบองเมื่อตี monster ขนาดกลางจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย ทีนี้มาลองการใช้ขวานสองมือฟาร์ม monster ขนาดกลางกันดูบ้างนะครับ จะเห็นได้ว่า damage จากขวานสองมือเนี่ยจะเบากว่ากระบองมือเดียวนะครับ ดังนั้นตัว Blacksmith ต้องเล่นอาวุธสอง preset เลยก็คือ preset กระบองแล้วก็ขวานสองมือนะครับ ลำดับต่อมาเป็นการอัพค่า status นะครับ ซึ่งตัว Blacksmith เนี่ยเป็นสายโจมตีแบบระยะใกล้ เราจะเน้นไปที่ค่า Strength นะครับ เอาไว้เพิ่ม damage กายภาพระยะใกล้ แล้วก็ค่า Luck เอาไว้เพิ่มอัตรา critical นะครับ โดยสกิล Mammonite ในเวอร์ชัน The Ragnarok นี่นะครับ สามารถใช้สกิลแล้วก็ติด critical ได้ด้วย แถมตอนเป็น Merchant ก็มีสกิลที่เอาไว้ buff เพิ่มค่า Luck ให้กับตัวเองด้วยนะครับ ดังนั้น BS เนี่ยจะเป็นอาชีพที่ตีก็แรงแล้วก็ติด cri ง่ายนะครับ อัพ Strength สองหน่วยแล้วก็ตามด้วย Luck หนึ่งหน่วยก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นการอัพสกิลตอนที่ยังเป็นพ่อค้าอยู่นะครับ สกิลแรกที่ควรอัพก็คือ Mammonite นะครับ ซึ่งเป็นสกิลที่จะใช้เงินเซนีสิบเซนีในการโจมตีใส่ศัตรูนะครับ ยิ่งเวลสูงก็ยิ่งโจมตีแรงขึ้น แต่ว่าทุกๆเลเวลเนี่ยใช้เงินแค่สิบเซนีเท่านั้น ดังนั้นอัพเต็มไปเลยนะครับ แล้วก็อัพสกิลที่เพิ่มค่า Strength หนึ่งแต้มก่อนนะครับ เอาไว้เพิ่มค่า Strength ทั้งหมด เจ็ด หน่วย แล้วก็ไปอัพสกิลด้านขวาบนที่เป็นสกิลเพิ่มอัตรา drop ก่อนนะครับ เพราะมันอัพแค่เวลเดียวก็เต็มแล้วนะครับ แล้วก็มาอัพสกิล Crazy Uproar ที่เวลหนึ่งก่อนครับ เอาไว้เพิ่มค่า Luck ให้กับตัวเรานะครับ แล้วก็กลับไปอัพค่า เอส ที อาร์ Training ให้เต็มเลเวลสิบนะครับ จะได้ค่า Strength มาทั้งหมด สี่สิบสาม หน่วยที่เลเวลสิบนะครับ แล้วก็ย้อนมาอัพ Crazy Uproar ต่อให้เต็มเลเวลสิบนะครับ จะเป็นสกิลกด buff ที่ได้ค่า luck ทั้งหมด ยี่สิบห้า หน่วยเลยนะครับ ซึ่งค่า luck ยี่สิบห้า แต้มจากสกิลนี้จะแปลงเป็นค่า Critical Rate ประมาณ แปด หน่วยนะครับ อย่างเช่นตอนก่อนกด buff นี้นะครับผมมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด แต้ม แต่ถ้าเกิดกด buff แล้วปุ๊บจะเป็น ยี่สิบเก้า แต้มนะครับ ก็คือคิดคล้ายๆ พี ซี เลยครับ สาม luck เท่ากับหนึ่งคิ จากนั้นก็มาอัพสกิลรถเข็นไว้หนึ่งครับ แล้วก็อัพสกิล ดี ซี หรือว่า Discount เนี่ยทั้งหมด ห้า แต้ม ซึ่งเราจะใช้ซีนีในการซื้อของได้ถูกลง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างเช่นเราไปซื้อยา Red Potion Blue Potion หรือว่า Fly Wing เนี่ย ก็จะซื้อได้ถูกกว่าอาชีพทั่วๆไปนะครับ ส่วนพอที่เหลือก็อัพสกิล Cart Revolution ไว้ที่เวลหนึ่งแล้วก็ไปต่อที่สกิล Cart Crash ที่เวลหนึ่งนะครับ เราจะสกิล Cart Crash เอาไว้เล่น พี วี พี ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถ stun ได้ด้วย แล้วก็สามารถใช้ข้ามกำแพงได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูในช่วงท้ายคลิปนะครับ ดังนั้น auto skill ตอนที่ยังเป็นพ่อค้าอยู่ก็จะมีสกิล Mammonite นะครับ เอาไว้สร้าง damage แล้วก็ฟาร์ม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นสกิล Crazy Uproar เอาไว้เพิ่มค่า luck ให้กับตัวเรานะครับ ต่อมาเป็นการอัพสกิลตอนที่เปลี่ยนอาชีพเป็น Blacksmith แล้วนะครับ สกิลแรกที่ควรอัพก็คือ Hammer Fall ไว้ที่เวลหนึ่งก่อน ต่อด้วยสกิล Power Thrust ที่เวลหนึ่งเพื่อที่เราจะอัพสกิล Mammonite Strengthening ก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้อัพแค่เวลเดียวก็เต็มแล้ว เป็นการเพิ่ม damage Mammonite แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งมันเพิ่มที่ Final Damage เลยก็คือสมมติว่าเรา mem ทีละ สองพัน ถ้าเกิดเราอัพสกิลเนี้ยก็จะกลายเป็น สี่พัน เลยนะครับ อันนี้เป็นการ test damage ตอนที่ยังไม่ได้อัพสกิล Mammonite Strengthening นะครับ แล้วเดี๋ยวผมลองอัพสกิลนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็ mem ตัวปูป้าเหมือนเดิมนะครับ จะเห็นว่า damage เนี่ยเพิ่มขึ้นมาจาก หนึ่งพันสามร้อย เป็น สองพันแปดร้อย แล้วก็ damage cri เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก สองพัน เป็น สี่พัน เลยนะครับ จากนั้นก็อัพสกิล Adrenaline Rush ที่เวลหนึ่งก่อนเพื่อเป็นทางผ่านไปที่สกิล Full Adrenaline Rush นะครับ สกิลนี้ก็อัพไปที่เวลหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันจะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นเมื่อเรากดใช้สกิลนะครับ ซึ่งสกิลนี้ยิ่งอัพเวลสูงจะยิ่งได้ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าสาย Mammonite เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่จะถูก fix ไว้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นอัพสกิลนี้ไว้ที่เวลเดียวก็พอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเทียบความเร็วในการเคลื่อนที่ให้ดูหลังจากใช้สกิลนะครับ ด้านซ้ายเป็นการไม่กดใช้ ด้านขวากดใช้นะครับ ด้วยการที่ตัว บี เอส เนี่ยเป็นสายโจมตีประชิดนะครับ ถ้าเราเดินไวขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้เราฟาร์มได้ไวขึ้นจากการที่เราเดินเข้าหา monster ได้ไวยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ จากนั้นก็มาอัพ Power Thrust ต่อให้เต็มเลเวล ยี่สิบ นะครับ ซึ่งที่เลเวล ยี่สิบ เนี่ยมันจะเพิ่ม เอ ที เค ให้กับตัวละครเราถึง สี่ร้อยแปดสิบ แต้มเลยนะครับ อันนี้เป็น stat โจมตีกายภาพก่อนกดสกิล Power Thrust นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย และถ้าเรากดสกิล Power Thrust เข้าไปนะครับ พลังโจมตีกายภาพจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า เลยนะครับ ส่วนพอที่เหลืออาจจะย้อนมาอัพสกิล Hammer Fall ก็ได้ครับ เอาไว้ลงหอคอยตอนที่เจอมอนที่มี ห้า ตัวนะครับ Hammer Fall จะมีสกิล cooldown ที่ หก วินาที แล้วก็เวลาเอาไปตีมอนนี่นะครับ มันจะการันตี stun สอง วินาทีด้วยนะครับ อัพเอาไว้ใช้ตอนที่ลงหอคอยชั้นที่มี monster ห้า ตัวก็ได้นะครับ หรืออาจจะลด skill point ของ Hammer Force ลงสอง point ไปอัพสกิล Skin Tempering ที่เวลหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นทางผ่านไปอัพสกิล Ore Discovery สกิลนี้จะเอาไว้ตอนที่เราสังหาร monster ได้จะมีโอกาส drop แร่ต่างๆ แล้วก็พวกเม็ดธาตุนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปมี test ให้ดูด้วยนะครับว่าตีมอนประมาณกี่ตัวถึงจะ drop แร่หรือว่าเม็ดธาตุนะครับ ดังนั้นสรุปแล้วนะครับ auto skill ของ BS สาย Mammonite เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ สกิลนะครับสองสกิลแรกเหมือนเดิมเลยก็คือ Mammonite แล้วก็ Crazy Uproar ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นสกิล Power Touch เอาไว้ buff เพิ่ม เอ ที เค แล้วก็ Full Adrenaline Rush เอาไว้ buff เพิ่มวิ่งไวนะครับ เดี๋ยว test กดสกิลวิ่งให้ดูตอนที่ฟาร์ม monster นะครับว่ามันไวขึ้นแค่ไหน แต่มันไม่สามารถใช้ตลอดเวลาได้นะครับ เนื่องจากว่าสกิล cooldown อยู่ที่ หกสิบ วิ แล้วก็ buff เนี่ยอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบ วินาทีเท่านั้น ต่อมาเป็นการแนะนำอุปกรณ์สวมใส่ของอาชีพ Blacksmith นะครับ อย่างที่บอกไปช่วงต้นคลิปก็คือเราต้องใช้อาวุธสองประเภทก็คือกระบองเอาไว้ฟาร์ม monster ขนาดกลาง แล้วก็ขวานสองมือเอาไว้ฟาร์ม monster ขนาดใหญ่นะครับ ตัวขวานสองมือจะมีพลังโจมตีที่สูงกว่า อย่างที่เห็นในหน้าจอก็คือมีพลังโจมตี สี่ร้อยหนึ่ง กระบองมือเดียวเนี่ยจะมีพลังโจมตีแค่ สองร้อยสิบเจ็ด เท่านั้น ซึ่งอุปกรณ์ทั้งอาวุธแล้วก็ของสวมใส่อื่นๆเนี่ยก็สามารถ drop ได้จาก dungeon Peony ในช่วงต้นเกมนะครับ อย่าง dungeon Peony เนี่ยจะมี monster golem แล้วก็ตัวของ Peony เป็น monster ขนาดใหญ่นะครับ ก็ใช้ขวานสองมือเป็นหลักก็ได้ สำหรับเครื่องประดับของอาชีพ Blacksmith นะครับ จะมีประดับ สาม อันที่สามารถซื้อจากร้านค้าได้ อันแรกนะครับเป็นประดับที่เอาไว้เพิ่มเลเวลสกิลของ Mammonite เพิ่มขึ้นสองเลเวล จะอัพสกิลไว้ที่เลเวลแปดก็ได้ แล้วก็เอาอีกสองเลเวลจากการใส่ประดับอันนี้นะครับ ซึ่งส่วนตัวไม่ค่อยแนะนำให้ใช้เนื่องจากว่าเราไปใส่ประดับที่ drop จาก dungeon ดีกว่านะครับ ได้พลังโจมตีแล้วก็ได้ orb ต่างๆด้วย ต่อมาประดับอีกหนึ่งอันที่เป็นเข็มขัดก็คือจะเพิ่มเลเวลสกิลของ Power Thrust เพิ่มขึ้นสองเลเวล ซึ่งถ้าเกิดใครอยากประหยัด point จากการอัพสกิล Power Thrust ก็สามารถใส่ประดับนี้ได้นะครับ แล้วก็เอา point ตอนเป็น BS เนี่ยไปอัพสกิลอื่นต่อ และประดับอันที่สามที่ซื้อจากร้านค้าได้ก็คือตัวสร้อยอันนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะบวกเลเวลสกิลของ Hammer Force เพิ่มขึ้นสองเลเวล จะเห็นได้ว่าประดับจากร้านค้าของอาชีพ BS นี่นะครับไม่มีที่เพิ่ม damage โดยตรงเลยนะครับ มีแต่เพิ่มเลเวลสกิลเท่านั้น ไม่เหมือนอาชีพ Knight ที่จะมีประดับที่เพิ่ม damage สกิล Bash แรงขึ้นด้วยนะครับ หรือว่าตัวอาชีพ Priest ที่จะมีประดับที่เพิ่ม damage สกิล Holy Light แรงขึ้น อันนั้นก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ แนะนำให้ไปใส่ Gold Ring อันนี้ดีกว่าที่ drop จาก dungeon จะได้เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ยิ่งตีบวกสูงขึ้นก็ได้ค่า strength เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แถมได้ลุ้น option ต่างๆเมื่อ drop แหวนจาก dungeon ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นการ์ดที่แนะนำของ Blacksmith สาย Mammonite เริ่มกันที่การ์ดของอาวุธก่อนนะครับ ใบแรกก็คือการ์ด Lunatic หรือว่ากระต่ายขาวซึ่งจะเพิ่มค่า Perfect Dodge แล้วก็เพิ่มค่า Critical เป็นการ์ด ที เอฟ ที่เพิ่มคีหาค่อนข้างง่ายเลยนะครับ ใบต่อมาเป็นการ์ด tier E ก็คือการ์ดหมาป่าฟ้านะครับ ซึ่งจะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพแล้วก็เพิ่ม critical เป็นการ์ดที่น่าใช้มากในช่วงแรกๆนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่มพลังโจมตีด้วยแล้วก็เพิ่ม cri ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากเน้น critical ล้วนๆก็ใส่ไปการ์ด Soldier Skeleton ก็ได้ครับ ซึ่งเป็นการ์ด tier A ตั้งต้นจะได้ค่า critical หกหน่วยเลย แล้วก็ยิ่งอัพดาวสูงจะได้ค่า cri เพิ่มขึ้น หรือใช้เป็นการ์ดที่เพิ่ม damage แก่เผ่าธาตุหรือว่าขนาดนั้นๆก็ได้นะครับ ซึ่งการ์ดเหล่านี้จะเป็นการ์ด tier ม่วงทั้งหมดเลยนะครับ ค่อนข้างจะหายากประมาณหนึ่ง ต่อมาเป็นการ์ดในส่วนของเครื่องประดับนะครับ ใบแรกก็คือการ์ดทาโร่นะครับ ซึ่งจะเพิ่มค่า strength แล้วก็การ์ดแมนทิสนะครับ ซึ่งจะเพิ่มค่า strength เช่นเดียวกันสองใบนี้จะมีความต่างกันตรงที่การ์ด tier นะครับ การ์ดทาโร่จะเป็นการ์ด tier F ส่วนการ์ดแมนติสจะเป็นการ์ด tier E ซึ่งถ้าพูดถึงการอัพดาวไปเรื่อยๆเนี่ยการ์ดทาโร่จะอัพดาวง่ายกว่าเนื่องจากว่าเป็นการ์ด tier F นะครับ แต่ด้วยประดับมันสามารถใส่ได้หลายสล็อตนะครับ ก็ทำการ์ดแมนติสไว้บ้างก็ได้ หรือถ้าเกิดใครจะใช้การ์ดขั้นสูงหน่อยก็ใช้เป็นการ์ดโคโบนะครับ ซึ่งจะเพิ่มค่า strength แล้วก็เพิ่มค่า critical แต่ว่าเป็นการ์ด tier B ซึ่งจะหาค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถอัพดาวได้สูงสุดแค่ ห้า ดาวเท่านั้น การ์ดม่วงประดับอีกหนึ่งใบที่ค่อนข้างแหวกแนวหน่อยก็คือ Stem Worm นะครับ ใบนี้จะเพิ่มค่า strength นะครับ แล้วก็เมื่อสังหาร monster ประเภทสัตว์ จะมีโอกาสที่จะได้รับ Box of Storm นะครับ Box of Storm จะเป็นกล่องที่สามารถกดใช้งานแล้วสามารถเคลือบธาตุอาวุธเป็นธาตุน้ำได้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถเล่นตัว Blacksmith แล้วก็เคลือบธาตุเป็นธาตุน้ำแล้วก็ไปฟาร์มกับ monster ธาตุไฟได้ จะได้ damage ที่เพิ่มสูงขึ้นหรือว่าทำให้ Mammonite ทีเดียวตายได้เลยนะครับ ต่อมาเป็นการ์ดในส่วนของเสื้อนะครับ ใบแรกก็คือการ์ดปิกกี้เป็นการ์ด tier D นะครับ จะเพิ่มค่า strength แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีกายภาพ อีกหนึ่งใบเป็นการ์ด tier E นะครับ ก็คือการ์ดหอย การ์ดใบนี้จะเพิ่มค่า strength ด้วยแล้วก็เพิ่มค่า defense ด้วยนะครับ ยิ่งอัพดาวสูงก็ยิ่งได้ค่า strength เพิ่มขึ้นแล้วก็ defense เพิ่มขึ้น ต่อมาเป็นการ์ดในส่วนของผ้าคลุมนะครับ ใบแรกที่แนะนำก็คือ Baphomet เจ อาร์ นะครับ ซึ่งจะเพิ่มค่า Critical แล้วก็เพิ่มค่า AGI อย่างที่บอกไปว่า Mammonite เนี่ยสามารถติด Critical ได้นะครับทำให้การ์ด Bapho เนี่ยสามารถใช้งานเพื่อเพิ่มค่า cri ได้ หรือจะใส่การ์ด Vagabond Wolf ก็ได้ครับ ซึ่งจะเพิ่มค่า Strength แล้วก็เป็นการ์ด tier E เท่านั้น สามารถอัพดาวได้ง่าย หรือว่าถ้าเกิดเอาขั้นสูงหน่อยก็จะเป็นการ์ด Wonder Man นะครับ ซึ่งจะเพิ่มค่าพลังโจมตีกายภาพ แต่ว่าตัว Wonder Man จะเป็นการ์ด tier B นะครับ จะหาค่อนข้างยากนิดนึง ต่อมาเป็นการ์ดรองเท้านะครับ ใบแรกที่แนะนำก็คือการ์ดไข่หมุน เอาไว้ทำให้เมื่อกดยาปั๊ม เอส พี เนี่ยจะปั๊มได้แรงยิ่งขึ้น หรือถ้าอยากได้ damage เพิ่มขึ้นก็ใส่เป็นการ์ดนกกระปูดแลกเกอร์ก็ได้นะครับ ซึ่งจะเพิ่มค่า strength แล้วก็ค่า VIT เผื่อใครจะฟาร์ม monster ตัวใดก็ตามแล้วมันขาด damage นิดเดียวเนี่ยก็ใส่เป็นการ์ดแลกเกอร์ก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นการ์ดในส่วนของหัวนะครับ ใบแรกที่แนะนำก็คือการ์ดแคมป์หนูม่วงนะครับ ซึ่งจะเพิ่มค่าฮิตนะครับ ก็คือความแม่นยำแล้วก็เมื่อสังหาร monster จะมีโอกาสได้ถุงเซนีนะครับ ซึ่งเกมนี้ถ้าเกิดใครจะเอาสุดก็ต้องบอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่แล้วนะครับ ยิ่งเราฟาร์ม monster เยอะก็ยิ่ง drop เซนีแล้วก็จะได้มีตังค์ใช้เยอะๆนะครับ หรือหากใครอยากได้ค่า strength หรือว่าต้องการเล่น พี วี พี ด้วยก็ใส่เป็นการ์ดเดวิลูชีนะครับ เอาไว้เพิ่มค่า strength แล้วก็ต้านทานการตาบอดนะครับ และส่วนสุดท้ายก็คือการ์ดโล่นะครับ จะมี สาม ใบที่แนะนำก็คือการ์ดกันขนาดต่างๆ อย่างเช่นการ์ดบอสดาบกันขนาดเล็ก การ์ด Orc Tooth กันขนาดกลาง แล้วก็การ์ด Executioner กันขนาดใหญ่นะครับสามใบนี้จะเป็นการ์ด tier E ซึ่งหาค่อนข้างง่ายแล้วก็อัพดาวได้ง่ายด้วย แล้วก็เราทำสามใบไปเลยจะได้ใช้ตามสถานการณ์นะครับ เวลาที่เราลงดันแล้วเจอ monster ขนาดเล็กก็ใช้เป็นการ์ดบอสดาบ เจอ monster ขนาดกลางก็ใช้เป็นการ์ด Orc Tooth หรือว่าเจอ monster ขนาดใหญ่ก็ใช้เป็นการ์ด Executioner นะครับ ซึ่งถ้าให้เลือกทำดาวก่อนแนะนำเป็นการ์ด Executioner ก่อนเอาไว้กัน monster ขนาดใหญ่ เพราะเวลาเราลง dungeon อะไรอย่างงี้ครับ เราจะเจอ monster ขนาดใหญ่ค่อนข้างบ่อย อย่างเช่น golem ในดันพีโอนี่หรือว่าตัวของดันเอ็ดการ์ก็จะมีเอ็ดการ์ที่เป็นขนาดใหญ่เช่นเดียวกัน แล้วก็บอส เอ็ม วี พี ส่วนใหญ่ในเกมนี้จะเป็นขนาดใหญ่ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นการแนะนำการเก็บเลเวลของ Merchant แล้วก็ Blacksmith นะครับ ในช่วงต้นเกมเราจะเดิน quest จนกว่าจะเวล สามสิบ แล้วค่อยมาฟาร์มกันนะครับ แผนที่แรกที่นำให้มาฟาร์มก็คือร่างมอหรือว่า Socket Desert Area ที่ สี่ นะครับ แผนที่นี้จะมี monster สองตัวที่เลือดไม่เยอะก็คือตัวของปิกกี้แล้วก็ดอบนะครับ แล้วก็ดอบเป็น monster ขนาดกลางครับ ใครมีกระบองก็สามารถเมมด้วยกระบองได้ ส่วนปิกกี้ก็ได้ลุ้นการ์ดที่เอาไว้เพิ่ม strength แล้วก็ attack ใส่ในส่วนของเสื้อด้วยนะครับ แผนที่ต่อมาก็คือ Socket Desert สิบสอง นะครับ จะมีหมาป่าฟ้า การฟาร์มหมาป่าฟ้าก็ได้ลุ้นการ์ดที่เพิ่มพลังโจมตีและเพิ่ม cri ด้วยนะครับ แล้วก็หมาป่าฟ้าเป็นขนาดกลางเราสามารถใช้กระบองมาฟาร์มได้ แล้วก็ใน map จะมีตัวไข่เปโกะด้วยนะครับ เอาไว้ฟาร์มแล้วก็เผื่อลุ้นการ์ดม่วงที่เอาไว้เพิ่ม damage แก่ monster ไร้รูปร่าง และถ้าใครมีขวานสองมือแล้วอยากฟาร์ม monster ขนาดใหญ่ก็ไปฟาร์ม monster golem กับมูก้าก็ได้นะครับ ซึ่งอยู่ใน map Socket Desert Area ที่ สาม นะครับ แผนที่ต่อมาก็คือโซนโคโมโดนะครับ จะเป็นโซนที่มี Stem Worm นะครับ เราจะได้มาลุ้นตัวของการ์ด Stem Worm ที่เอาไว้เป็นการ์ดที่ใส่ประดับและเพิ่มค่า strength แล้วก็มีโอกาส drop Block of Storm ที่เอาไว้เคลือบธาตุอาวุธเป็นธาตุน้ำ แถมมอนต่างๆใน map ก็ส่วนใหญ่จะเป็นการ์ดที่ขั้นสูงด้วยอย่างเช่นตัวของการ์ดงูดำแล้วก็การ์ด Kobold Archer กับการ์ด Goblin Archer ที่เป็นการ์ด tier สีทองเลยนะครับ และเมื่อเราเปลี่ยนอาชีพเป็น Blacksmith แล้วนะครับ เราก็จะมาเมม monster ที่อยู่ในโคโมโดบีชนะครับ แผนที่นี้จะมี monster ขนาดกลางให้เมมเยอะเลยอย่างเช่นตัวของ Mobster ซึ่งจะได้ลุ้นการ์ดที่เป็นการ์ด tier สีทองด้วย แล้วก็มีมอนพวกแมวน้ำแล้วก็ Alligator ที่เป็นมอนขนาดกลางเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครไม่เน้นการ์ดอยากฟาร์ม monster ขนาดใหญ่ก็ไปฟาร์ม Static Golem แล้วก็ Megalith ใน map โคโมโดก็ได้นะครับ ใน map นี้มี Hydra ด้วยนะครับ อาจจะตี Hydra แล้วก็ลุ้นการ์ดสีม่วงไปด้วยก็ได้ และใครอยากจะหาการ์ด Stem Worm ต่อก็ไปที่ map ปาปูชิชา Forest ก็ได้นะครับ map นี้จะมีทั้ง Alligator แล้วก็มีทั้ง Stem Worm นะครับที่สามารถใช้ตัวของกระบองฟาร์มได้ และถ้าใครมี Stem Worm แล้วก็สามารถฟาร์มตัว monster Alligator ได้นะครับ ซึ่งเป็น monster ประเภทสัตว์ จะได้ลุ้น drop Block of Storm ด้วย และในช่วงเลเวลห้าสิบ ขึ้นไปก็อาจจะไปฟาร์ม monster ในพีระมิดชั้นที่ สอง ก็ได้ จะได้ลุ้นการ์ดที่เพิ่มค่า cri ให้กับตัวเรานะครับ ก็คือการ์ด Soldier Skeleton monster ส่วนใหญ่ใน map นี้ก็จะเป็นขนาดกลางด้วยอย่างเช่นตัวของ เอส เอส เอง Archer Skeleton Mummy นะครับ และถ้าช่วงที่ผ่านมาใครมี Block of Storm เยอะๆนะครับซึ่งสามารถเคลือบธาตุอาวุธเป็นธาตุน้ำแล้วก็ไปตี monster วัวใหญ่ได้นะครับเราก็ใช้ขวานสองมือแล้วก็เคลือบน้ำแล้วก็ Mammonite ตัววัวให้ทีเดียวตายไปเลยนะครับจะได้ลุ้นการ์ดที่เป็นการ์ดตี monster ขนาดใหญ่แรงขึ้นด้วย ต่อมาเป็นการลงหอคอยของอาชีพพ่อค้าแล้วก็ blacksmith นะครับในช่วงที่เป็นพ่อค้าอยู่ก็ใช้แค่สกิล Mammonite ในการผ่านหอคอยนะครับ เวลาที่เจอชั้น monster ที่มี ห้า ตัวเนี่ยเราก็ใช้ Mammonite ทีละตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอตอนเป็น Blacksmith จะมีสกิล Hammer Fall ที่สามารถสร้าง damage เป็นหมู่แล้วก็ stun ได้ด้วย แต่ถ้าเกิดใครอยากลองสกิล Cart Revolution เอาไว้สร้าง damage เป็นหมู่ก็สามารถลองอัพได้นะครับ แต่ส่วนตัวไม่ค่อยเชียร์นะครับเอา point ไปอัพสกิล ดี ซี ดีกว่าเอาไว้ซื้อของถูกน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะครับ และตอนเป็น Blacksmith นะครับวิธีการลงหอคอยก็คือเราจะใช้สกิลวิ่งไวก่อนจะได้เข้าไปตี monster ได้ไวยิ่งขึ้น แล้วก็กดสกิล buff ต่างๆให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการใช้ Hammer Fall ถ้าเกิดเจอมอนที่เป็นกอง ห้า ตัว จะเห็นได้ว่าในหอคอยเนี่ยสกิล Hammer Fall จะการันตี stun monster สองวินาทีด้วยนะครับทำให้อาชีพ Blacksmith เนี่ยเวลาเล่นหอคอยเนี่ยค่อนข้างง่ายนะครับ และสุดท้ายคือเทคนิคเล็กๆน้อยๆของอาชีพ Merchant แล้วก็ Blacksmith นะครับ หากใครจำได้ผมแนะนำให้อัพสกิล Cart Crash ไว้ที่เลเวลหนึ่งก่อนในช่วงแรกๆเพราะสกิลนี้สามารถกดข้ามกำแพงไปตี monster ที่อยู่ตรงข้ามได้ และสำหรับใครที่อยากรู้ว่าสกิล Ore Discovery ที่อัพไว้แค่เวลเดียวของ Blacksmith เนี่ยอัตราการ drop ประมาณไหนนะครับซึ่งผมได้ test แล้วเนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณตี monster ยี่สิบห้า ตัวจะ drop แร่หนึ่งชิ้นนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ drop ก็คือประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเล่นสายตีไวเนี่ยสามารถเล่นได้ไหมนะครับผมลองรี status เป็น AGI นำแล้วก็อัพ strength แล้วก็ luck เล็กน้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีได้อีกจากสองสกิล buff ตอนเป็น บี เอส นะครับ โดยเราจะเห็นว่าตัวสกิลถ้าเกิดเล่นสายตีไวเนี่ย point จะไม่พอนะครับเพราะว่าต้องอัพ Power Thrust ยี่สิบ point เอ ดี ยี่สิบ point แล้วก็ Full เอ ดี สิบ point นะครับ ก็อาจจะต้องแบ่งสกิลอัพหน่อยหรือว่าอาจจะต้องใส่ประดับที่ได้สกิล Power Thrust เพิ่มขึ้นสองเลเวล ซึ่ง stat ที่เราอัพไปเมื่อกี้กับการใช้สกิล buff Adrenaline ที่เวลไม่เต็มนะครับจะมีความเร็วการโจมตีอยู่ที่ประมาณสองร้อยหกสิบนะครับ เดี๋ยวผมจะกดสกิล buff ที่เพิ่มความเร็วการโจมตีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อย point จากสกิล Full Adrenaline Rush แล้วเดี๋ยวมาดูความเร็วในการโจมตีกันนะครับ เดี๋ยวผมกดสกิล buff นะครับจะเห็นว่าความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็นสามร้อยหกสิบเลยนะครับ แล้วตัว Blacksmith เราเนี่ยจะตีเร็วประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับว่าความเร็วในการปิดมอนเนี่ยไวเท่ากับการใช้สกิล Mammonite ไหมถ้ามันช้ากว่าก็ใช้สกิล Mammonite เหมือนเดิมดีกว่านะครับซึ่งส่วนตัวมองว่าใช้สกิล Mammonite จบไวกว่าแน่นอนนะครับ และนี่ก็เป็นแนวทางการเล่นของอาชีพ Blacksmith สาย Mammonite นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกๆท่านนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ